ฉันชื่อ ชนิดา พัชราชกุล ในฐานะผู้ประกอบวิชาชีพแพทย์ที่มีประสบการณ์มากกว่า สิบ ปี ผมให้ความสำคัญมาโดยตลอดกับความสัมพันธ์ ระหว่างความผิดปกติของระบบเผาผลาญน้ำตาล ไขมัน และโรคหัวใจ และหลอดเลือด Diabalight ดึงดูดความสนใจของผมด้วย แนวทางการดูแลสุขภาพแบบหลายเป้าหมาย โดยเฉพาะการที่สามารถจัดการได้พร้อมกันทั้งระดับน้ำตาลในเลือดและไขมันในเลือด สองปัจจัยเสี่ยงสำคัญที่สุดของโรคหัวใจและหลอดเลือด ผมประทับใจเป็นพิเศษกับส่วนผสมของไนอาซิน และกรดโฟลิกในผลิตภัณฑ์นี้ ซึ่งทั้งสองมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ชัดเจนในการช่วยปกป้องเยื่อบุหลอดเลือด และปรับปรุงค่าระดับไขมันในเลือด จุดแข็งของ Diabalight อยู่ที่ความสามารถในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ในระยะยาว โดยไม่ก่อให้เกิดภาวะดื้อต่อการรักษาหรือผลข้างเคียงร้ายแรงสำหรับกลุ่มผู้ป่วยที่อยู่ในภาวะก่อนเบาหวาน ผู้ที่มีปัจจัยเสี่ยงหลายประการต่อโรคหัวใจ หรือผู้ที่ต้องการดูแลสุขภาพระบบเผาผลาญอย่างเชิงรุก Diabalight เป็น solution ที่ดี ปลอดภัยและประสิทธิภาพที่พิสูจน์ได้ อย่างไรก็ตาม ผมขอเน้นย้ำว่า Diabalight ไม่สามารถทดแทนยาโรคหัวใจและหลอดเลือดและยาเบาหวานได้อย่างสมบูรณ์เมื่อมีการระบุ นอกจากนี้ ผู้ป่วยยังต้องได้รับการติดตาม ตรวจติดตามดัชนีทางชีวเคมีและระบบไหลเวียนเลือดเป็นระยะ เพื่อประเมินประสิทธิภาพและปรับระบอบการรักษาอย่างทันท่วงที